Aerox มี 2 แบบน้อง สามารถปรับ rebound เพิ่มนะครับผมปรับ ตอนโช้คยืดตัว
พี่ครับพี่ครับ มีโช้คแต่ง KYB ผมขับ Aerox อยู่ มีตัวไหนแนะนำบ้างครับ
Aerox มี 2 แบบน้อง ตัวแรกนะครับเป็น K Alpha นะครับสปริงแดงตัวนี้ก็ K Alpha จะปรับ preload ได้นะแข็งอ่อนของสปริง ก็จะมี KYB นะครับผมแล้วก็บอกชื่อรุ่นตรงนี้นะครับ
และอีกรุ่นหนึ่งอ่ะพี่ มันดีกว่าไหมครับ
อีกตัวหนึ่งรุ่น K Elite แจ๋วกว่าครับ สามารถปรับ rebound เพิ่มนะตอนโช้คยืดตัวนะครับความเนิดแล้วก็ปรับ preload ได้นะครับ ปรับได้ 2 จุด มีสปริงดำสปริงแดงเหมือนกันครับ มี โลโก้แล้วก็บอกชื่อรุ่นนะครับ K Elite ตรงนี้นะครับ K Elite ปรับได้ 16 ระดับรุ่นนี้นะครับ ขนาดแกน 15 มิลยาวอยู่ที่ 305 มิลนะตรงรุ่นของ Aerox 155 cc ครับ น้องชอบรุ่นไหนครับ K Alpha คู่ 4,900 นะ K Elite นะครับ คู่ 8,500
จัดเลยครับพี่ K-Elite สปริงดำ